เอาจริงพี่หมี บอกตรงนะเพิ่งได้ความรู้เรื่องดนตรีจากพี่เนี่ยคนแรกเพราะว่าเมื่อกี้พี่เล็กพี่ลีไม่ให้อะไรกับสังคมเลยดีดกีตาร์ดีดลูกแก้วอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ พี่ครับมีคนที่เป็นแฟนคาราบาวแล้วเขาก็เป็นนักดนตรีเด็กๆที่หัดอะไรเงี้ย หลายๆลูกโซโล่อยากเห็นจ๋าๆพี่
เลย
อย่างเช่น เอาลูกโซโล่ในตำนานเอาไว้โชว์หญิง ตื่นดืดดืดตื่นดืดดืดอ่ะพี่ บัวลอยครับพี่บัวลอยบัวลอยขอดูบัวลอยนะฮะใครโซโล่ฮะอยู่ในมือใครฮะ ขอดูวิธีชัดๆหน่อย ใครฮะใครฮะ
อ้วนเดี๋ยวก็อ้วน
นี่
จะมี เป็น เพลงนี้เราเล่น unison กัน
ครับ
ผมเล่น เสียงสูงพี่เจลลี่เล่น เสียงต่ำ แต่เสียงเดียวกัน
แต่ว่า โอเค
ถ้าเป็นอย่างนี้
คือ ดูกันชัดๆลูกโซโล่บัวลอย ดู
เล่น position เนี่ยครับของพี่ลี่ position โน้นอันลี่ลองเล่นเดี่ยวมาเด้
ดูกันจะ ตากล้องเตรียมตัดสลับกันดีๆโอเคมา
พี่ลี่เขาจะเล่นเสียงนี้ ส่วนผมเล่นเสียงนี้
อ๋อเหมือนคนละ octave แต่โน้ตเดียวกัน
ครับ
อ๋อพี่งั้นขอทีละลูกขอทีละลูกตื่นดืดดืดดืดอ่ะนี่มือแกะ นี่อันนี้คือบัวลอย
อยากให้ ดูนิ้วพี่เล็กนิ้วขวาที่ดีดนะ
นิ้วขวา
ไม่เหมือนใคร
อ๋อมีนิ้วหนึ่ง
พี่เขาใช้นิ้วเขี่ย
นิ้วเดียวปัดไป
เขาไม่ได้
เขาเรียกดีดกีตาร์
เขี่ยมากกว่า
ถูกต้องไหมอ่ะ
เขี่ยลักษณะเหมือนเขี่ย
ดีดเนี่ยดีดอย่างเงี้ย
เข้าใจมาตลอดว่าต้องใช้ปิกอันนี้ไม่เลยนี่คือสะบัดนิ้วชี้ไปมา
เรียกดีด
อ๋อแล้วสุดท้ายไอ้ลูกจบตอนเอามือไป
อ้าวเวลานั้นเด็กดีดอะไรทำนิ้วไงอ่ะเวลาดีด
ผมก็จะใช้ปิกแล้วก็
ไม่ใช่เวลาจะดีดอะไรสมมติจะ
อ๋อดีดไงฮะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
แล้วเมื่อกี้ผมทำงี้ป่ะ
ทำฮะ
เรียกดีดกีตาร์
ดีดกีตาร์ขอบคุณคล้ายๆดีดลูกแก้วหลักการเดียวกันบ้าบอโอเค พี่ขออีกทีผมอยากเห็นจังหวะพอดีดเสร็จแล้วต้องปิด volume นี่ใช่ไหมดูนิ้วนี้ดูเฉพาะนิ้วนี้ดีดกีตาร์
คือมันจะมีเสียงรบกวน
ฮะ
พอเล่นเสร็จปุ๊บเรารีบปิด
อ๋อ
เป็นเทคนิคของนักดนตรีสมัยเก่า
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ก็ต้องใช้แบบนั้นแล้วเพราะว่ามันเครื่องไม้มันทันสมัย
อ๋อมันอย่างนี้ ทีนี้ลองมาดูของลูกพี่ลี่กันบ้างพี่ลี่ครับพี่ลี่ขอดูของพี่ลี่พี่ลี่จะเล่นอีกเสียงหนึ่งไหนดูซิว่า
เดี๋ยวหมีโชว์สไลด์นะเดี๋ยวพอหลังจากพี่ลี่แล้วเดี๋ยว
โน้ตเดียวกันเพี้ยพี่ลี่เล่นยังไงโอเค
เอาดีดกีตาร์ใช่ไหม
ครับ ไม่เอาอย่าไปโอ้โห ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนั้นอย่าเล่นอย่างนั้นแกดีดเปาะๆเลยไม่เอาไม่เอาแหม หอมเลย นี่ อ๋ออันนี้เขาจะมีแบบว่าลูกแบบลูกอะไรของเขา
ใช่เนี่ย
ไม่เอาอย่าดีดอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นคนอะไรอ๋อนี่คือ พอสอง
ดีดไข่เลย
<laughs> ดีดไข่แล้วอ๋อพอสองคนเล่นก็จะมีวิธีการแบบนี้อันนี้อะ โซโล่นี้บัวลอยแล้วมีโซโล่ไหนมีโซโล่ไหนที่มัน
อยากให้ หมี
ฮะ
มีสไลด์นะ
พี่หมีโชว์สไลด์หน่อยไม่แน่ใจว่าสไลด์กีตาร์หรือสไลด์
สไลด์หน่อยหมี
ยายสำอางยายสำอางมาดู เดี๋ยว เอาอย่างนี้เห็นได้ใช่ว่าขี้อวดมากๆคือเรียกว่าบอกร้อยเล่นสล้านเลยอ๋อนี่คือเป็นยายสำอางในสไตล์อย่างนี้มันเทคนิคเคล็ดลับมันคือยังไงครับพี่หมีครับ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยครับก็แค่ดีดสาย3กับสาย4
ครับ ฮะ
มันง่าย
ครับ
ที่นะ เพียงแต่ว่าเราใช้เหล็กหลอกคนหน่อยหนึ่งว่ามันดูหรูหรา
อ๋อ ฮะ
แต่จริงๆแล้วแค่กดไปแล้วก็
อ๋อ
ง่ายง่ายง่ายกว่าจับคอร์ดอีกด้วยซ้ำ
อ๋อ ฮะ
เขาทะเลาะหลวงพ่อคูณ
โอเคอันนี้ถ้าเมื่อกี้ยายสำอางอันนี้ลองหลวงพ่อคูณดูฮะหลวงพ่อคูณมา
อ๋อ
เราจะได้ดูเคล็ดลับลูกโซโล่ในตำนานโอเคมา ฮะหลวงพ่อคูณฮะมา
ในแผ่นเล่นเป็นคู่8เหมือนคล้ายๆ พี่เล็กกับพี่เทเลี่ครับก็คือเล่นเป็นคู่แต่ว่าผมเวลาผมเล่นปุ๊บพี่ๆเขาจะ
ฮะ
entertain ในเรื่องของการเล่นที่แปลกกว่า
ครับ
ผมก็เลยใช้ octave ช่วยเป็นคู่8ถ้าธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เราใช้คู่8ช่วยก็เป็น เหมือน2คนเล่น
ฮะ
แล้วก็
อะไรอย่างงี้อ๋อเอาจริงพี่หมี บอกตรงนะเพิ่งได้ความรู้เรื่องดนตรีจากพี่เนี่ยคนแรกเพราะว่าเมื่อกี้พี่เล็กพี่ลีไม่ให้อะไรกับสังคมเลยดีดกีตาร์ดีดลูกแก้วอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ FreshAirFestival